สวัสดีครับ ชีวิตของเราเนี่ยมีขึ้นมีลงตามจังหวะของมันนะครับ ดีบ้างแย่บ้างปะปนกันไป แต่ถึงจะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ได้เฉลี่ยแบบครึ่งๆนะครับ ว่าถ้าวันนี้ชีวิตคุณแย่แล้วเนี่ย เดี๋ยวชีวิตพรุ่งนี้มันจะดีขึ้น เพราะบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้น ซึ่งนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับนักมวยปล้ำบางกลุ่มเลยครับ เพราะช่วงเวลาที่ดีของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีน้อยมาก เรียกว่าช้ำแบบยาวนานต่อเนื่อง จนมองแทบไม่ออกเลยว่าชีวิตจะดีขึ้นเมื่อไหร่ และเนื่องในโอกาสที่ผ่านพ้นมาเกือบๆจะครึ่งปี เลยจะขอมองย้อนกลับไปหน่อยครับ ว่ามีนักมวยปล้ำรายไหนบ้างที่กำลังประสบปัญหาชีวิต และนี่คือสิบนักมวยปล้ำที่ชีวิตดิ่งเหวในช่วงครึ่งปีแรก The Viking Raiders ลีกแท็กทีมของ WWE นั้นเต็มไปด้วยแท็กทีมเจ๋งๆเพียบเลยนะครับ ทั้ง The Uso อาร์ เค Bro Alpha Academy หรือว่า Street Profit แต่ถึงอย่างนั้น สมาคมก็ยังถูกแฟนๆกลด่ากันอยู่ดีครับ ถึงการใช้งานลีกนี้อย่างทิ้งขว้าง พอแท็กทีมดีๆอย่าง Viking Raider กลับทำผลงานได้แค่ขึ้นปล้ำหาค่ารถไปวันๆ ก่อนหน้านี้ Viking Raider เหมือนจะได้โอกาสแสดงฝีมืออยู่แล้วนะครับ ตอนที่ได้เปิดศึกกับ The Uso จนทั้งสองทีมมีโปรแกรมเจอกันเพื่อชิงแชมป์แท็กทีมของ SmackDown ในศึก Elimination Chamber ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่แมตช์ที่ว่ายังไม่ทันได้เริ่มเลยครับ Viking Raider ก็ถูกพี่น้องอูโซเนี่ยกระทืบสมอบกระแตตุ๋ยทำให้แมตช์ล่มไปเลยซะอย่างนั้น ส่วนในปัจจุบันสมาคมก็ถึงขั้นไม่มีอะไรให้ Viking Raider เนี่ยทำในค่ายหลักแล้วครับ จนต้องลงไปผลักดันเด็กรุ่นใหม่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที Shotzi Shotzi ถูกเรียกขึ้นมาใช้งานในค่ายหลักเมื่อประมาณช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ ก่อนจะย้ายฝั่งมาเป็นอาธรรม และทำท่าเหมือนจะเปิดศึกกับซาชาแบงค์แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่เนื้อเรื่องที่ว่าก็ถูกตัดจบไปแบบดื้อๆ พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ชีวิตของ Shotzi ก็เข้าสู่ปีชงแบบเต็มๆ พอนับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา Shotzi เพิ่งจะขึ้นปล้ำออกทีวีไปไม่ถึง ห้า แมตช์ คือแมตช์ Royal Rumble แล้วก็แมตช์ในโชว์รายสัปดาห์อีกนิดหน่อย โดยแต่ละแมตช์ก็เป็นการออกมานอนให้ชาวบ้านเนี่ยกดแบบเร็วจัดๆเท่านั้น ทำให้จากนักมวยปล้ำหน้าใหม่ที่ดูดีมีทรง Shotzi ก็เลยกลายสภาพเป็น jobber เต็มตัวไปเป็นที่เรียบร้อย Los Lotharios ถ้าถามว่าข้อดีของทีมเนี้ยคืออะไร ก็คงแค่เรื่องหน้าตาอย่างเดียวเลยมั้ง โดยตอนที่แองเจลกับอุมเบโตรวมทีมกันเป็น Los Lotharios และถูกย้ายมา SmackDown ก็ดูเหมือนจะเป็นโอกาสอันดีที่ทั้งคู่จะได้ลืมตาอ้าปากสักทีนะครับ แต่ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย Los Lotharios ไม่ได้ถูกสมาคมใช้งานจริงจัง เนื้อเรื่องล่องลอยไปมา ยกตัวอย่างตอนที่เปิดศึกกับริโคเช่เพื่อชิงแชมป์อินเตอร์แล้วกันครับ ตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยแย่งกันจับกดริโคเช่จนเหมือนจะผิดใจกัน แต่ก็ไม่ได้มีการเล่าเรื่องอะไรต่อ และแม้ว่าสถานะจริงๆ จะเป็นนักมวยปล้ำทางฝั่ง SmackDown ตามที่บอกไป แต่เดี๋ยวนี้ Los Lotharios พัฒนาขึ้นแล้วนะครับ พอถึงขนาดข้ามค่ายไปนอนให้ชาวบ้านทางฝั่ง RAW กดนับสามมาแล้วด้วย Nikki A.S.H ก่อนที่จะมาเอาดีกับการเป็นซูเปอร์ฮีโร่อย่างในทุกวันนี้ ก่อนหน้านั้นนิกกี้คือสมาชิกของแก๊งเซนิตี้นะครับ พอวงแตกก็ย้ายมาจับคู่กับน้องเล็กซ่า และกลายเป็นฮีโร่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันก็เป็นกิมมิคที่เหมือนจะเข้าท่าอยู่นะ เพราะส่งให้นิกกี้เนี่ยคว้าแชมป์หญิงได้เมื่อปีที่แล้วเลยทีเดียว แต่ช่วงเวลาดีๆก็อยู่กับนิกกี้แค่เดือนเศษเท่านั้นครับ พอครองแชมป์ได้ สามสิบสาม วัน นิกกี้ก็เสียไป และหลังจากนั้นก็ไม่เคยไปถึงหรือใกล้เคียงกับความสำเร็จนั้นอีกเลยครับ บทบาทของนิกกี้เนี่ยพูดได้เต็มปากเลยว่าแย่มากๆ ถึงขั้นลงไปวิ่งไล่แชมป์ ยี่สิบสี่ เซเว่น กับชาวบ้านมาแล้วนะ โดยเป้าหมายของนิกกี้ในตอนนี้คิดว่าไม่น่าใช่การหาทางกลับมาชิงแชมป์หรอกครับ แต่ใช้เวลาว่างๆเนี่ยนั่งหากิมมิคใหม่ไปเลยน่าจะดีกว่า Queen Zelina เซลีนาเวกากลับมาอยู่กับ WWE ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ และมีบทบาทออกจอต่อเนื่องเรื่อยมา ก่อนจะประสบความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันกับเขาสักที โดยการเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ Queen Crown คนแรกในประวัติศาสตร์ แต่หลังจากนั้นดูเหมือนทีมงานจะไอเดียตีบตันขึ้นมาดื้อๆ ทั้งที่ผลักดันจนเซลีน่าก้าวไปคว้าตำแหน่ง Queen ได้แล้วแท้ๆ แต่ดันไม่มีอะไรให้ทำต่อซะงั้น จนต้องงัดเอาท่าไม้ตายขึ้นมาใช้ คือเอาเซลีน่าเนี่ยไปแปะกับคาเมล่าลุยลิกแท็กทีม และคว้าแชมป์ร่วมกันถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัน แต่นั่นก็เป็นการครองแชมป์ที่ไม่มีอะไรให้จดจำเลยสักนิด หลังจากนั้นพอเสียแชมป์ไป ทีมก็แตก ก่อนจะมาแพ้ให้กับเบียงก้าเบเลียแบบไวจัดๆแค่สองนาทีเท่านั้น ส่วนตอนนี้เซลีน่าก็หายหน้าไปเพราะมีอาการบาดเจ็บ Alexa Bliss อย่างที่เขาว่ากันครับ ว่าความรักกับหน้าที่การงานมักจะสวนทางกัน เพราะในขณะที่ความรักของน้องเล็กซ่ากำลังหวานฉ่ำ จนถึงขั้นเข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อย แต่บทบาทนักมวยปล้ำดันสวนทางกันซะงั้น ก่อนหน้านี้น้องเล็กซ่าหายหน้าจากสมาคมไปนานเลยนะครับ ก่อนจะกลับมาขึ้นปล้ำในศึก Elimination Chamber ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็คิดกันว่าน้องต้องกลับมาแบบประจำการถาวรแล้วแหละ แต่ก็กลายเป็นว่านั่นเป็นการปล้ำเพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้น แล้วน้องก็หายวับไปอีกละ การหายตัวของน้องในหนักหน่วงถึงขั้นที่ว่าใน WrestleMania ก็ไม่ได้มีส่วนร่วม ทำให้มีข่าวมาว่าน้องไม่พอใจที่สมาคมไม่มีอะไรให้ทำ แต่ล่าสุดน้องก็กลับมาแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีบทบาทออกจอให้หนุ่มๆได้ชุ่มชื่นหัวใจกันไปยาวๆ Rick Boogs จริงๆจะว่าไป Rick Boogs ไม่ควรติดโผนี่เลยนะครับ เพราะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย Rick Boogs คงจะได้รับการผลักดันแน่นอน หลังจับคู่กับชินสเกะนากามูระและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ บทบาทชาวร็อกยุค แปดสิบ เนี่ยกำลังไปได้สวยเลย แต่ Rick Boogs ก็ดันมาซวยได้รับบาดเจ็บ อาการบาดเจ็บที่ว่าเกิดขึ้นในแมตช์ที่ Rick Boogs กับน้าเมา จับคู่กันเพื่อชิงแชมป์แท็กทีมของ SmackDown กับ The Uso ใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ จังหวะหนึ่งในแมตช์ Rick Boogs ที่จะโชว์พละกำลังด้วยการแบกพี่น้องอูโซพร้อมกันในทีเดียว ก็ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีก ซึ่งเป็นอาการที่รุนแรงทีเดียว Rick Boogs ก็เลยต้องหายไปพักรักษาตัวตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับ Shayna Baszler Shayna Baszler คือนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ ที่มีชื่อเสียงแบบใช้ได้อยู่ แต่กลับไม่ถูก WWE ใช้งานจริงจัง โดยเห็นได้ชัดมากๆ จากบทบาทในระยะหลังเนี่ยแหละครับ ที่วนเวียนอยู่แต่ลีกแท็กทีม ก่อนหน้านี้ก็จับคู่กับเนียแจ็ค พอทีมแตกก็ย้ายมาซีกับนาทายา เชน่าย้ายมาอยู่ SmackDown ในการ draft เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าพอจะจำกันได้เนี่ย บทบาทของเชน่าในตอนนั้นถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะ จนมีการคาดกันว่าเชน่าน่าจะกลายเป็นอาธรรมตัวท็อปของค่ายฟ้า แต่ทำไปทำมาก็กลายเป็นลูกมือให้กับซอนยาเดวิลซะงั้น ก่อนจะมารวมทีมกับแม่ไฮตามที่บอกไปครับ Finn Bálor Finn Bálor หรือว่าพี่โหน่งของแฟนๆชาวไทย คืออดีตแชมป์ ยู เอส นะครับ แต่ระหว่างการครองแชมป์ราว สี่สิบเก้า วัน พี่ฟินมีแมตช์ป้องกันแชมป์เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นั่นคือการเจอกับเตียรี่ในศึก RAW เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน หนำซ้ำการป้องกันแชมป์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเนี่ย พี่ฟินยังอุตส่าห์แพ้เสียแชมป์ไปเลยด้วย ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ชีวิตของพี่ฟินเรียกได้ว่าตกอับจัดๆ เพราะไม่มีแม้แต่โอกาสร่วมปล้ำใน WrestleMania ทำได้ดีที่สุดเพียงขึ้นปล้ำใน WrestleMania SmackDown โชว์อุ่นเครื่องก่อนที่จะถึง WrestleMania เพียงไม่กี่วันเท่านั้น โดยร่วมปล้ำในแมตช์ Andre the Giant Memorial Battle Royal ที่ค่อนข้างจะไม่มีความหมายอย่างที่เราทราบกันนะนะ ก่อนจะตกเวทีเป็นคนสุดท้ายพ่ายให้แมตต์แคปมอสไปครับ Big E Big E คืออดีตแชมป์ WWE ในช่วง สองถึงสาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นแหละ ชีวิตของ Big E ก็อย่างกับหนังคนละม้วน นอกจากจะเสียแชมป์ไปแล้วเนี่ย ยังเฉียดคอหักตายคาเวทีต่างหาก จากการปล้ำกับลิทฮอลแลนด์ใน SmackDown เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม โดยตอนนี้ทำได้แค่พักรักษาการบาดเจ็บอยู่ที่บ้านเท่านั้นครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าสมาคมหมดโปรกับ Big E เป็นที่เรียบร้อย พอหลังจากใช้กระเป๋า Money the Bank จนก้าวไปเป็นแชมป์ WWE เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หลังจากนั้นบทบาทของ Big E ก็จืดชืดทันที สมาคมไม่ได้ผลักดันให้ Big E เป็นแชมป์ที่ดูดีมีทรงอย่างที่ควรจะเป็น เป็นแชมป์ที่บทบาทง่อยมาก ต่อมาก็เสียแชมป์ไปให้กับบร็อกเลสเนอร์ในศึก Day One ต้อนรับปีใหม่ ก่อนจะมาเจ็บหนักซ้ำเข้าไปอีก เรียกว่าปี สองพันยี่สิบสอง คือปีชงของ Big E อย่างแท้จริง และนี่คือ สิบ นักมวยปล้ำที่ชีวิตดิ่งเหวในช่วงครึ่งปีแรก มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คิดว่ายังมีนักมวยปล้ำรายไหนที่ผลงานย่ำแย่นอกเหนือจากที่ว่ามา ก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมให้ได้นะครับ และอย่าลืมไลฟ์คุยย้อนหลังในช่วงทุ่มครึ่งของวันจันทร์ที่ หก ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ